สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกคนที่ติดตามในช่องหนุงหนิงรัฐบาลไทยอยู่นะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้ ก่อนอื่นเลยคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสลากที่ผิดกฎหมายนะคะ เป็นคลิปวิดีโอ แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ พี่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ค่ะเลขตารางของเรานะคะก็จะมีเลขวิ่งทั้งหมด4ตัวนะคะทุกๆคลิปก็จะให้เลขวิ่งของเรานะคะ พี่ๆ FC คนไหนที่ดูอยู่นะคะก็ติดตามอยู่เลขวิ่งของเรานี่ กำลังดียังไม่มีแผ่วเลยนะคะอย่างน้อยๆก็มา1ตัวนะคะบนหรือล่างนะคะก็เอาแนวทางเลขวิ่งของเราไปพิจารณาในการจับคู่ตัวเลขดูนะคะแต่ว่าคลิปของน้องก็จะจัดทำให้ขึ้นเป็นแนวทางนะคะในชุดตารางนะคะ ก็ดูแนวทางเลขวิ่งเราเป็นตัวหลักนะคะพี่ๆขาตั้งกล้องวันนี้ขี้เกียจเอามาตั้งกล้องนะคะไม่รู้อยู่ไหนนะขอจับมือแล้วกันนะคะอาจจะมีสั่นกระดุกกระดิกบ้างนะคะขออภัยด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเป็นเสียเวลานะก็ไปดูเลขวิ่งของเราได้เลยนะคะเอาเลขวิ่งของเราไปเป็นแนวทางนะคะพี่ๆมาแน่นอน 1-2 ตัวบนหรือล่างนะคะลองเอาไปจับคู่ตัวเลขที่พี่ๆชอบในใจนะคะเอาเลขวิ่งสัก1ตัวนะคะที่ชอบนะคะ หรือไม่ก็มาดูชุดตารางที่น้องทำเป็นแนวทางให้ก็ได้นะคะ เลขแรกของเราเลยนะคะเราจะให้เลขวิ่งอยู่ที่เลข8นะคะ แล้วก็ เลข9เนาะ ต่อไปก็จะเป็นเลข0นะคะพี่ๆแล้วก็เลข7นะคะตัวเลขวิ่งของเราก็จะมี4ตัวดังนี้นะคะให้เอาตัวหนึ่งไปจับ คู่นะคะก็คือตัวชอบนะคะก็คือ ชอบนะคะ ก็คือ ชอบเลข8นะคะพี่ๆซื้ออะไรก็ได้นะคะขอให้มีเลข8นะคะ สักครู่นะคะตัวมืออาจจะกระยุกกระยิกนิดนึงนะคะ ขอดูปากกานิดนึงเนาะ นะคะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเลข8นะคะส่วนตัวจะชอบเลข8ฟันที่เลข8นะคะตัวรองก็เลข9นะคะพี่ๆตัวถัดมาก็เลข0เลข7นะคะชอบตัวไหนก็ลองเอาไปพิจารณาหาตัวมาจับคู่ได้เลยนะคะ ส่วนเลขตารางของเราก็จะมีประมาณดังนี้นะคะก็จะคัดตัวเลขมาให้พี่ๆลองจับคู่นะคะ ว่าชอบคู่ไหนกันบ้างแต่ส่วนตัวน้องก็จะจับคู่ให้เป็นแนวทางอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะตัวเลขแรกของเราก็คือเลข8เนาะอุ้ยปากกาทำไมไม่ออก นะคะหมึกใกล้หมดหรือเปล่า นะคะเห็นไหมเอ่ย ตัวต่อไปก็เลข6นะคะพี่ๆโอ้ปากกาเราไม่ชัดเจนเลยเนาะ นะคะแล้วก็ตัวต่อไปเลข9นะคะ ชัดเจนไหมเอ่ย ตัวต่อไปก็เลข7นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็เลข0เนาะ แล้วก็เลข5นะคะ พี่ๆคนไหนชอบคู่ไหนนะคะก็ลองจับคู่ได้เลยนะคะแต่แนวทางของน้องก็จะจับคู่ให้ประมาณนี้นะคะพี่ๆก็จับคู่ให้ที่65นะคะ เนาะ แล้วก็97เนาะ นะคะ ประมาณนี้ ไฟส่องจังเลยอะนะคะเห็นกันไหมเอ่ยไฟมันสะท้อนนิดนึงค่ะ ก็ตัวต่อไปนะคะก็จับคู่ให้อยู่ที่89นะคะ ชัดไหมเอ่ยหมึกปากกาก็ไม่ค่อยออกเนาะ89นะคะ ทำไม ชัดเจนไหมเนี่ยแล้วก็ตัวต่อไปนะคะจับคู่ให้ที่05อาจจะหลายตัวนะคะพี่ๆแต่ว่าพี่ๆลองไปดูเลขวิ่งที่น้องให้นี่นะคะชอบตัวเลขใดก็ลองเอาเลขวิ่งตัวนั้นมาจับคู่ในชุดตารางได้นะคะหรือว่าพี่ๆมีตัวเลขก็ลองเอาไปจับคู่กันดูได้นะคะแล้วก็ตัวต่อมานะคะพี่ๆก็68เนาะ นะคะ แล้วก็07นะคะ ชอบชุดไหนก็ลองเลือกกันดูได้เลยนะ ตัวต่อไปก็76นะคะ ตัวต่อไปก็95เนาะ นะคะ ประมาณนี้นะคะพี่ๆเนาะ ก็จะมีชุดดังนี้นะคะเห็นไหมเอ่ยนี่นะคะชุดก็จะประมาณนี้ส่วนชุดตารางเนี่ยใครชอบก็ลองจับคู่วนในนี้ได้นะคะว่าชอบชุดไหน ก็อีกตัวก็จะให้เป็นชุด3ตัวนะคะพี่ๆ3ตัวเราก็จะให้เป็นแนวทางประมาณนี้นะคะอย่าลืมตัด2ตัวด้วยนะคะ7นะคะอุ้ยชัดเจนไหมเอ่ย728นะคะอย่าลืมไปตัด2ตัวด้วยนะคะใครชอบชุด3ตัว พี่ๆคะมันโดนพัดลมหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะ ทำไมหมึกปากกาน้องมันไม่ค่อยออกนะ นะคะขอเปลี่ยนหมึกปากกาดีกว่า728นะคะพี่ๆนะคะใครชอบอย่าลืมไปตัด2ตัวด้วยนะ คะ ไม่มีขากล้องนะคะมืออาจจะแกว่งไปแกว่งมานิดนึงนะคะก็ ตัวต่อไปนะคะ3นะคะ โอ้ยขอโทษนะคะเดี๋ยวขอลบนิดนึง นะคะ5นะคะ83นะคะพี่ๆใครชอบอย่าลืมตัด2ตัวด้วยนะ ตัวต่อไปก็218นะคะ ตัวต่อไปก็092นะคะ หลายแนวทางนะคะแต่ว่าก็เลือกตัวที่ชอบได้นะคะพี่ๆอีกตัวหนึ่งก็ นะคะ619เนาะ อีกก็261นะคะ ชอบตัวไหนก็ไปเลือกได้นะคะ3ตัวมันก็ค่อนข้างมายากนิดนึงเนาะอีกตัวนะคะ712เนาะอันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะเอาพอหอมปากหอมคอนะคะ ถ้าชอบชุดไหนก็ต้องตัดดูชุดนั้นนะคะอาจจะเยอะจริงตัวเลือกมีมาให้เยอะหนึ่งนะคะก็เลือกเอาเนาะว่าชอบตัวไหนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเบิ้ลมาเนาะอาจจะมานะคะถ้าเบิ้ลมาเนาะแต่มันคงแบบมาติดกันเลยนะคะพี่ๆน่าจะมา11นะคะ66เนาะ แต่ว่ามันไม่น่ามาแล้วเนาะอย่ามาเลยเบิ้ลเนี่ยโอ้โหมาติดกันหลายงวดแล้วนะคะพี่ๆนะคะ ถ้ามาก็ประมาณนี้นะคะ ก็ มีดังนี้นะคะชุดเลขตารางของเราก็ประมาณนี้นะคะพี่ๆชุด3ตัวถ้าใครชอบอย่าลืม2ตัวด้วยนะคะ แล้วก็มีชุด2ตัวประมาณนี้นะคะพี่ๆมือเราจะแกว่งไปแกว่งมานิดนึงเนาะเพราะว่าเราใช้มือจับนะคะ16 พฤษภาคม 68 นี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกคนโชคดีนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอให้พี่ๆ FC ทุกคนโชคดีนะคะปังๆรวยๆทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะพี่ๆอย่าลืมใส่วันที่16นะคะเดี๋ยวจะลืมเนาะ16นะคะพูดปากกาไม่ค่อยออกเลยอะแบบ ไม่ได้ดังใจนะคะขอกำกับไว้16 พฤษภาคมนะคะ68นะคะ โอ้ยกุ้มใจต้องซื้ออันใหม่แล้วมั้ง16 พฤษภาคมนะคะพี่ๆนะคะตัวหนังสืออาจจะไม่ชัดเจนเนาะ แต่ยังไงก็เห็นอยู่เนาะแอดนุงหนิงนะคะ 100%นะคะ กำกับไว้นิดนึงนะคะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ